สวัสดีครับ ผมวุฒิ KRC นะครับ วันนี้มาส่งมอบโดรนเกษตร DJI T ห้าสิบ กับโปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่ ซื้อ T ห้าสิบ T ยี่สิบห้า รับฟรีแบตเตอรี่ หนึ่ง ก้อน ตั้งแต่วันนี้จนถึง หนึ่ง มีนาคมนะครับ หรือจนกว่าของจะหมด ซึ่งตอนนี้มาส่งมอบอยู่ที่ตำบลสองสลึงอำเภอแกลง เราไปลุยกันเลยครับผม ตัวล็อกนะครับ เวลาเราล็อกเรากดเข้าไปปึ้ง ถ้าเราดึงออกอย่างเงี้ย มันจะง้างไม่ออกเลย เรากดตรงนี้ถึงจะง้างออกได้
ค่อยๆดึง
ใช่ครับ
แต่มันก็ดึงยากอยู่ดีเนาะ
ใช่จะได้อยู่ดี และอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้ากรณีเราไม่ได้ล็อกแขน รีโมทมันจะตัดการทำงานทันทีเลย มันจะไม่ให้เราขึ้นเลย ตัวนี้จะเป็น power line power line เนี่ยเราทำความสะอาดวิธีดูแลรักษาคือให้เราทำความสะอาดพวกนี้ทุกรอบยิ่งดี ก่อนใช้งานหลังใช้งาน เพราะว่าเราปล่อยไว้เงี้ยมันจะเหมือนกับว่ามีฝุ่นมาเกาะ เราก็ใช้สเปรย์ cleaner ฉีด แล้วก็แปรงปัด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 หรือผ้าก็ได้ครับ เหมือนกันกับแบต แบตก็คือตัวนี้เขี้ยวข้างในเนี่ยเราดูสภาพเขี้ยวเนี่ยไม่คดไม่งอม ไม่บิดไม่เบี้ยว ไม่โดนกระแทก วิธีใส่ที่ปลอดภัย หรือตัวเช็คแบตเหมือนกันครับ ตัวนี้มันจะทำงานคู่กันเนาะ ตอนนี้แบตอ่ะมีอยู่ สามขีด สามขีดนี่อยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้คือแบตไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมันจะคายประจุไปเอง แต่ถ้าเราใช้งานก็กดดูก่อน อ่า เสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเต็มก็คือ สี่ ขีดบอกสถานะ ทีเนี้ยข้อควรระวัง เราไม่ควรบินลากแบตให้เปอร์เซ็นต์ต่ำเกิน สี่สิบ บ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆ เพราะว่ามันเหมือนมือถือเราอะถ้าสมมติว่ามือถือเราอะเปอร์เซ็นต์ต่ำแล้วชาร์จแล้วก็ใช้งานไปด้วย มันก็ทำให้เซลล์แบตอ่ะมันเสียเร็ว อันนี้ก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นทำไมถึงเราบินรอบนึงมาชาร์จ เพื่อมันคลายความร้อนแล้วมันเต็มเร็วแค่นั้นเอง สอดอย่างนี้น้ำหนักมันจะพอดี ค่อยๆใส่แล้วประคองลง อ่า ค่อยๆส่งประคองลง อ่า แล้วก็กดอีกทีมันดังแต๊กเนี่ยคือมันล็อกแล้ว เพราะอะไรถึงไม่ประคอง เพราะบางทีอ่ะพอเราวางไปแล้วปล่อยมันจะกระแทก พอกระแทกเดี๋ยวเขี้ยวมันจะงอเนี่ยมานะครับ แล้วกดสั้น กดยาวค้าง แล้วก็รอ อ่าเนี่ยคือเสียงเสียงที่เราเวลาเราเปิดแบตแล้วก็ อี เอส ซี รองรับแบตว่าทำงานอะไรมานะครับแล้วก็ปิดเหมือนกันกดปิดก็กดสั้นกดยาวกลับไปแล้วก็ค่อยปล่อย ให้ไฟมันวิ่งปื๊ดมาติดตรงนี้เราก็ปล่อยทีนี้ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งคือเวลาเราปิดหรือจะยกแบตออกให้ไฟสถานะไฟดับสนิทก่อนค่อยยกออกเพราะว่าถ้าเราปิดแล้วยังสถานะไฟมันยังกระพริบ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 อยู่มันจะมีการ spark ของขั้วได้ทีนี้เราก็จับเหมือนเดิมเวลาเอาออกก็เหมือนเดิมแล้วก็กดแล้วก็ยกพร้อมกับยกขึ้นยกตรงๆเลยครับ อ่าจะหนักหน่อยแต่ถ้าพักก็กิน <laughs> เดี๋ยวก็กิน โอเคอันนี้คือการใส่แบตเปิดแล้วก็ปิดเพราะว่าตัวนี้มันจะมีลูกล้อรองรับอยู่เราก็แค่ใส่ให้ตรงร่องแค่นั้นเองครับเวลายกขึ้นก็ยกตรงๆเพราะว่าถ้าเราบิดไปด้านหน้าเพราะว่าตัวนี้มันจะล็อกกันมันจะเหมือนหนักแต่จริงๆไม่ได้หนักมันจะเป็นลังกันเองเลยมานะครับส่วนต่อมาก็จะเป็นตัวถังน้ำถังน้ำเนี่ยส่วนประกอบของมันเนี่ยก็จะมีมอเตอร์ปั๊มมอเตอร์ปั๊มเนี่ยก็คือมันจะสั่งการมันจะมีปั๊มหนึ่งกับปั๊มสอง
ค่ะ
อ่าสองข้างสองข้างเนี่ยจะเห็นสายน้ำมาเนี่ยมาที่ flow เขาเรียก flow flow meter flow meter เนี่ยจะสั่งให้ปั๊มสองตัวเนี่ยทำงานสมมติว่าเราเปิดยี่สิบเปิดสิบห้า สิบหกอะไรต่างๆเนี่ยตัวนี้จะไปสั่งปั๊มให้รอบหมุนหมุนหมุนเร็วขึ้น
ตามที่เราตั้งไว้
อ่าตามที่เราตั้งไว้เพราะฉะนั้นถ้า น้ำออกเพี้ยนหรือแบบ flow ไม่เท่ากันจะมีลักษณะอยู่สองอย่างคืออันดับแรกก่อนปั๊มอ่ะรอบหมุนของปั๊มอ่ะเท่ากันไหมถ้าแรงหมุนไปอยู่ที่ประมาณหมื่นรอบหมื่นรอบแล้วน้ำไม่ไหลแสดงว่าปั๊มอ่ะมีโอกาสรูดไปแล้วกรณีที่ทำให้ปั๊มอ่ะรูดได้ง่ายก็จะเป็นพวกยายาที่เป็นยาครีมยาผงที่แบบความหนืดเข้มข้นมากเลยเพราะว่าตัวปั๊มเนี่ยมันจะเป็นปั๊มแม่เหล็กมันจะเป็น brushless ซึ่งมันจะอยู่ลักษณะแบบนี้
ครับ
อ่าแม่เหล็กอยู่ลักษณะแบบนี้ถ้าสมมติว่ายาที่อยู่รอบๆภายนอกเนี่ยเป็นผงหรือเป็นยาที่หนืดตัวนี้ก็จะทำงานหนักสุดท้ายแล้วแม่เหล็กตัวนี้กับแกนก็จะรูดมอเตอร์ปั๊มสองเนี่ยจะคุมจ่ายน้ำไปที่มอเตอร์เจ็ตก็คือ เอ็ม สี่ กับ เอ็ม หนึ่ง เอาง่ายว่าคนละฝั่งแต่เวลาเปิดปิดมันสามารถเปิดปิดฝั่งหน้าหรือหลังเลือกได้เปิดสี่หัวก็ได้ทีนี้ภายในถังเนี่ยเราสามารถเปิดตรงนี้ออกได้แต่เวลาปิดเราไม่ต้องปิดแน่นนะครับเพราะว่ามันจะเหมือนกับมียางมันดูดอยู่แล้วอะไรมานะครับตัวนี้เราสามารถดึงออกมาได้นะครับดึงออกมาได้เลยอ่าปลดดึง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 อ่าดึงมาเลยได้เลยค่อยๆนะเดี๋ยวมันกระแทกมือ
ปลดแล้ว อ๋อมันมีกองห้อยอยู่
อ่า ใช่มันจะมีกองอยู่ซึ่งในกองเนี่ยถ้ามันมียาติดอยู่อะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้น้ำอ่ะไหลเข้าในปั๊มอ่ะช้าเราอาจจะต้องใช้แปรงทำความสะอาดปัดปัดปัดถูๆเลยมานะครับทีนี้ในตัวนี้มันจะมีร่องซีลยางอยู่ครับเห็นไหมครับเวลาเราใส่ ดูซีลยางอีกทีนึงว่าซีลยางอยู่ในร่องไหมตรงไหมเพราะว่าตัวนี้มันสามารถดึงออกได้ออกมาขัดได้พวกนี้แยกออกมาได้หมดเลย
ครับ
อ่าเราใส่ก็ใส่ประมาณนี้ให้มันตรงล็อกโอเคแล้วก็ดัน ดันเข้าไปเลยนิดนึงอ่าแล้วก็หมุนพอตึงมือ ที ห้าสิบ เนี่ยข้อดีคือจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องใบพัดเท่าไหร่จะไม่เหมือน ที สี่สิบ เมื่อก่อน ที สี่สิบ อ่ะปัญหาปั๊มรูดอาจจะเยอะแต่อันเนี้ยเขาพัฒนามาแล้วเพราะว่าเสื้อปั๊มของ ที สี่สิบ ตรงเนี้ยของ ที ห้าสิบ มันจะเป็นลักษณะเหมือนหอยโข่งเวลาใบพัดหมุนมันวิดน้ำขึ้นได้เลยแต่ ที สี่สิบ มันจะเป็นลักษณะของข้องอส่งน้ำเนี่ยตรงพอตรงคราบยาต่างๆมันเวียนขึ้นไม่ได้ มันเลยไปอัดกัน ข้างในมันจะมีลูกลอย ซึ่งลูกลอยเนี่ยมันจะทำงานคู่กันกับเซนเซอร์ เซนเซอร์ตัวนี้ เซนเซอร์ก้นถัง ลูกลอยจะกระดกขึ้นกระดกลงเพื่อจะแปะเป็นแม่เหล็ก ซึ่งถ้าเวลาเราล้างทำความสะอาด ถ้าลูกลอยดูลักษณะลูกลอยมันเนี่ยมันอยู่ในลักษณะนี้แต่ถ้าลูกลอยเอียงไปด้านใดด้านหนึ่ง ถ้าเราล้างแล้วเนี่ยบางทีแบบเราอาจจะเอาแปรงไปคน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 เลยมาเนี่ยพี่ แล้วทำให้ลูกลอยอ่ะมันไม่ได้อยู่ลักษณะตรงนี้ แต่มันจะมีบ่าล็อกของมันอยู่ ซึ่งมันอาจจะแบบเคลื่อน พอเคลื่อนปุ๊บเวลามันกระดกมันไม่ตรงกับแม่เหล็ก มันก็จะอ่านสถานะว่าน้ำอ่ะเป็นศูนย์เพี้ยน หรือยาที่เราใช้อ่ะมีฟองเยอะๆ ลูกลอยอ่ะมันไปเกาะอยู่ที่ฟองแล้วมันไม่ลงสุด มันก็อ่านสถานะว่าถังอ่ะว่างเปล่าเหมือนกัน เป็นไปได้หมดอะไรมาเนี่ยให้เราตรวจเช็คตัวนี้อีกทีนึง ส่วนตัวนี้เขาจะเรียกตัวชั่งน้ำหนักเวทน้ำหนัก ซึ่งตัวเนี้ยการอ่ะมันจะอยู่ สิบห้า วันที่เราดูตะกี้ตัวนี้แหละครับ เวลาเราเติมน้ำแนะนำเติมแค่ประมาณสัก สาม สี่ สาม ห้า เพราะอะไรครับ เพื่อป้องกันอ่ะไม่ให้น้ำหรือฟองอ่ะมันกระชอกมาตรงนี้ ถ้ากระชอกตรงเนี้ยเป็นระยะนานๆอ่ะมันจะเกิดสนิม และทำให้ตัวเนี้ยเสีย ใช่เสียไปเลยอะไรมานะครับ
แล้วเราเช็ดได้ไหม
เช็ดได้ครับ ปกติแล้วเนี่ยเราสามารถยกขึ้นมายกถังขึ้นมา หรือเราถอดถังก็ได้ครับ แล้วก็ดึงหัวจุกเนี้ยออกมาได้เลย อ่ามันจะขาวๆใสๆอย่างเงี้ยพอสักสองอาทิตย์ ถ้าเราไม่ได้ทำงานใช้บ่อยอ่ะ สักสองอาทิตย์ก็ได้ เอาถอดออกมาแล้วก็ทำความสะอาด ถ้ามันมีสนิมก็ใช้ตัวเนี้ยเช็ดให้แห้ง แปรงขัดๆถูๆให้มันอยู่ลักษณะแบบเนี้ย จะใช้งานได้ยาว ส่วนถ้าถังเราอยากจะยกขึ้นมาล้างออกมาทำความสะอาด มันสามารถปลดได้ คือเราปลดตัวข้างในมันจะเป็นปีกผีเสื้อแล้วก็หมุนออกเลย สองข้างปลดแค่นี้อ่าแล้วก็ดึงออกได้เลย มันก็จะมีลักษณะปลั๊กอยู่ตรงนี้นะพ่อ มันจะมีตัวล็อกอยู่ ซึ่งปลั๊กตัวนี้ก็จะถอดได้ ตัวนี้เป็นเรดาร์ เรดาร์เนี่ยมันจะตรวจจับสิ่งกีดขวาง ห้าสิบ เมตร สามสิบ เมตร เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ตัวนี้จะเป็นตัวบอกว่าต้นไม้จับที่เท่าไหร่ ส่วนตัวนี้เป็น Vision Sensor ตัวนี้จะทำงานคู่กันกับกล้อง ตัวนี้จะมี สี่ ตัว ซึ่งจะต่างกับ ที สี่สิบ ที สี่สิบ จะมีแค่ สอง ตัว วิธีรักษา เวลาเราบินเราเปิดสี่หัวเนี่ยน้ำมันจะฟุ้งเข้าตัวหน้าลำ ให้เราเอาผ้าเช็ด ถ้ามันมีเศษมีผงมียาน้ำเกาะให้เราเช็ดเลยกับกล้องเหมือนกันก็เช็ดไป เพราะว่าลักษณะของมันแจ้งเตือนคือมันจะเป็นสีเหลืองบนหน้าจอรีโมทว่าหน้าจอผ้ามัวสีเหลืองแต่ไม่มีผลอะไร แต่ว่ามันเหมือนให้เราทำความสะอาดอะไรมาเนี่ยครับ เพราะว่ามันแค่มองวิสัยทัศน์มองไม่เห็นเลยมาเนี่ยครับ ส่วนไฟตอนนี้ติดเป็นตัวไฟสปอตไลท์ของ ที หกสิบ มาให้ ซึ่งตัวนี้จะไม่ได้ใช้งานจะไม่เปิด เพราะว่าขั้วปลั๊กเป็นแทนตัวนี้เราสามารถปรับได้ จะปรับมาข้างหลังก็ได้ ให้เรามองเห็น แล้วแต่ว่าเราจะปรับประมาณไหน แต่ว่าของพี่ก็ปรับเอาแบบใส่ตรงๆมานี่ก่อน แต่ของพี่ที่มาบินให้ก็คือว่าพี่จะปรับไปด้านหลังให้มันสองด้านหน้าด้านหลัง ตัวนี้จะเป็นเสารับสัญญาณอากาศสองข้าง มันจะมีสี่ตัวนะครับ มันจะมีสี่ตัว มันจะอยู่ตรงนี้ข้างหน้าสองตัว แล้วก็อยู่ฝาหลัง ซึ่งอยู่ข้างในสองตัว ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวรับสัญญาณจากรีโมท แล้วก็จะมีตัวนี้เรียก อาร์ ที เค สำหรับดึงสัญญาณดาวเทียมเพื่อการบินของโดรนครับ มันจะยึดเป็นตัว จี พี เอส เป็นหลัก ตัวนี้ก็เหมือนกัน มันจะใช้ อาร์ ที เค แล้วก็สั่งการเป็น จี พี เอส นำทางเส้นทางการบินอัตโนมัติอะไรมาเนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็น อี เอส ซี อี เอส ซี จะมีสี่แขนเลย ตัวนี้หลักๆแล้วเนี่ยก็จะควบคุมมอเตอร์ สั่งการทำงานของรอบมอเตอร์ ถ้ากรณี อี เอส ซี ตัดการเชื่อมต่อ อี เอส ซี หนึ่ง สอง สาม ไม่เชื่อมต่อ อี เอส ซี ขัดข้องอะไรต่างๆเนี่ยมันจะแจ้งที่หน้าจอรีโมทหมดเลย ทีนี้วิธีเราให้เรามาเช็คดูไปที่แขนก่อน แขน แขน หนึ่ง แขน สอง แขน สาม แต่ละตัวจะบอกมอเตอร์ มอเตอร์ สาม สมมติว่าแขน สาม มอเตอร์ สาม คืออยู่ข้างบน เอาลักษณะเนี่ยคืออยู่ข้างบน เจ็ด อยู่ด้านล่างแปด อยู่ด้านล่าง อ่าหนึ่ง สอง สาม เอาง่ายว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ อยู่ด้านบนหมดเลย ห้า หก เจ็ด แปด อยู่ด้านล่าง ให้เราดูตรงนี้เป็นหลัก ในตัวนี้มันจะบอกอะไรบ้าง ซี ซี ดับเบิลยู กับ ซี ดับเบิลยู ซึ่งทำไมมันเป็นแบบนี้ เพราะว่ามันจะหมุนคนละทางกัน ดูตามลูกศรได้เลย ทีนี้ถ้าใบพัดแตกดูเบอร์ตรงนี้เป็นหลัก ยู ซี ซี ดับเบิลยู หรือ ยู ซี ดับเบิลยู หรือ L ข้างล่างมันก็จะเป็น L นะ แอล ซี ดับเบิลยู หรือ แอล ซี ซี ดับเบิลยู แค่นั้น เรดาร์ตัวนี้ก็เหมือนกันกับตัวนี้ แต่เพียงการหมุนจะคนละแบบ อันนี้จะเป็นการหมุนจากความสูง นี่แหละครับตัวที่จะสั่งงานให้จับต้นไม้ตามด้าวต้นไม้มันจะหมุนไปเรื่อยๆ อันนี้มันจะเหมือนหมุนกับเหมือนลักษณะวงล้อ เป็นลักษณะ สามร้อยหกสิบ องศาเลย ซึ่งข้อควรระวังก็คืออย่าเตะแค่นั้นเอง เพราะว่าถ้าเดือยตัวนี้มันหัก ไอ้ตัวนี้มันจะเอียงเอียงข้าง เท่ากับว่าการจับของมันอ่ะมันจะเบี่ยงไปเส้นหนึ่งเลย มันจะทำให้แบบการจับผิดพลาด ต่อมาเป็นหัวเจ็ตมันก็จะมีสี่ตัวด้านหลังด้านหน้า เราบินไปสักพักหนึ่งตัวเนี้ยมันอาจจะหลวม คือมันคลายขึ้นลง เราอาจจะเช็คดูอีกทีนึงว่าลักษณะมันสั่น ถ้ามันสั่นแล้วก็หมุนเข้าแค่นั้นเอง ส่วนตัวนี้จะมี solenoid อยู่ solenoid เนี่ยจะควบคุมการปิดเปิดของปั๊ม อ่า ไม่ให้น้ำหยด
ต้องถอดล้างไหม
ไม่ต้องครับ ส่วนมากเราล้างอ่ะคือใส่น้ำเปล่าใส่น้ำเปล่า
คือใส่น้ำแล้วก็มันมันมาล้างอยู่แล้ว
ใช่ครับ แล้วกดกดทำความสะอาดในรีโมท มันก็จะสั่งการให้น้ำไหลทำความสะอาดของมันอะไรมานะครับ ทีนี้เวลากางใบคือลักษณะของใบจะอยู่ลักษณะมาเนี่ยไม่ตึงเกินไปไม่หลวมเกินไป เวลาเช็คมอเตอร์เราบินจับสองข้างเนี่ย คอนไหมไม่คอนเลยมาเนี่ยทั้งบนทั้งล่าง ตรวจเช็คเดือนละครั้งละครั้งก็ได้หรือก่อนขึ้นบินเลยมานะครับ แต่ถ้ามัน หลวมมันจะมีหกเหลี่ยมในกล่องรีโมทแล้วก็หมุนเข้าไป ค่อยๆตึงทีละข้างทีละข้างเข้าไปอย่าหมุนแน่นข้างนึงอ่าค่อยๆหมุนเหมือนกับบ่าตัวเนี้ยมันจะไปอัดใช่แล้วไม่เท่ากัน ส่วนตัวโดรนการทำความสะอาดตัวโดรนเราใช้จะเป็นน้ำยาล้างรถก็ได้ซันไลต์ก็ได้ชุบน้ำทำความสะอาดเหมือนล้างรถเลยทำความสะอาดล้างรถแล้วก็เช็ดให้แห้งแล้วก็เคลือบเงาอีกทีแนะนำเคลือบเงาอีกที ส่วนเครื่องชาร์จสำหรับชาร์จเต้าปลั๊กข้างเดียว มันจะเสียบได้เฉพาะอันที่หนึ่งตัวนี้มันจะมีตัวกิ๊บล็อกซึ่งกิ๊บล็อกเนี่ยเราต้องถอดออกก่อนแล้วค่อยๆกดดูเหลี่ยมตรงนี้ครับเห็นไหมมันจะมีเหลี่ยมบอกตรงนี้มันจะเป็นโค้งๆบีบแล้วก็กดเข้าไปเลย แล้วก็ใส่กิ๊บล็อกไปกิ๊บล็อกเนี่ยทำมาเพื่อป้องกันไม่ให้มันถอยพอมันถอยแล้วเมื่อก่อนอ่ะถอยแล้วทำให้แบบมัน spark ทีนี้พอกิ๊บล็อกมันจะช่วยให้ไม่เคลื่อนส่วนมากมันจะไหม้อย่างเงี้ยเมื่อก่อนเขาก็เลยทำตัวนี้มาใช่ใช่ครับมันจะ boost ปื๊ ดตัวเนี้ยเวลาเราใส่ดันตัวยกตัวนี้ขึ้น
ครับ
แล้วก็กดดึงเข้ากดมา มันจะมีร่องอันนี้อยู่เห็นไหมครับแล้วค่อยเสียบให้มันตรงค่อยกดถ้าถ้าไม่ตรงเรากดเดี๋ยวอันนี้จะหักแล้วกดลงไปอ่าล็อกประมาณนี้ระวังมืออย่าไปโดนเขี้ยวตรงนี้
ครับ เพราะมันมีไฟใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็เสียบเข้าไปเลยแต่อันเนี้ยจะไม่มีล็อกเราแค่กด
อันนี้คือชาร์จได้พร้อมกันสองก้อนป่ะครับหรือว่า
ได้ก้อนเดียวครับแต่ช่องเนี้ยจะใส่สำหรับ
อ๋อ
ระบายอากาศสมมติว่าโดนเรามีสามก้อนเรามาเสียบระบายอากาศหรืออันนี้ชาร์จเสร็จแล้วก็หันกลับมาฝั่งนี้ยังไม่ได้ชาร์จจะขึ้นเป็นสีเหลืองอยู่เพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดอันนี้เสียบสายแรกอันนี้ไฟบอกสถานะตอนนี้เปิดแค่ตอนแรกครั้งเดียวมาที่ฟันเฟืองแล้วก็เครื่องชาร์จ เปิดการใช้งานระบบไฟเป็นสีเขียวเริ่มชาร์จตัวเนี้ยหนึ่ง สอง สามเนี่ยมันจะบอกสถานะไฟถ้าขึ้นเป็นสองสีเหลืองคือเครื่องยังชาร์จไม่เข้ายังไม่ได้เปิดการใช้งานพอมันชาร์จปุ๊บเนี่ยก็จะเกิดขึ้นเป็นไฟสีเขียวแต่ถ้าสีแดงคือไฟตกเลยหรืออุปกรณ์เสียหายอะไรมานะครับหรือเราเสียบสายไม่แน่นหรือปลั๊กมีปัญหาหรือไฟตกอะไรมานะครับสามารถมันจะบอกสถานะตรงนี้อันนี้สำหรับการชาร์จสายเส้นเดียว
ถ้าแบตเต็มมันตัดไหมครับ
ถ้าแบตเต็มอ่ะรุ่นนี้ถ้าเรายังไม่ดึงออกมันจะพัดลมจะทำงานมันจะเป่าไปเรื่อยๆใช่ใช่ครับทีนี้เราจะสอนวาดแปลงก็คือเราเข้ามาที่แอป
พัดลมทำงาน ระบายความร้อน
ดี เจ ไอ ก็กดเริ่มพอมาหน้าปกติแล้วเนี่ยในโหมดของเขาเรียกเลือกโหมดงานของเราอ่ะจะใช้ในโหมดเกษตรกรรมเส้นทางเนี่ยเป็นอัตโนมัติแล้วก็จะมีเมนู M M เนี่ยจะมี M manual บังคับ manual แล้วก็ไปถึงต้นกดสเปรย์ M plus หรือ M บวก manual เหมือนกันแต่กดเดินหน้าพร้อมกับสเปรย์ล็อกความเร็วในสามโหมดเนี่ยเราจะใช้กันในวันนี้เรามาที่โหมดเส้นทางก่อนเลือกโหมดให้เข้ามาตรงมุมเทาๆสีเทาเนี่ยกดไปที่มุมแล้วก็เลือกมาโหมดเส้นทางพอโหมดเส้นทางเนี่ยเราจะสร้างแผนที่ก็คือเราเชื่อมอินเทอร์เน็ตแล้วก็โหลดแผนที่จาก Google ลงมาก่อนมันจะมีตัวนี้สี่เหลี่ยมให้เลือกสองอันจะมีพิมพ์เนี่ยคือทุ่งให้เราเลือกคำว่าทุ่งแล้วกดเพิ่ม กดเพิ่มมันจะมีโหมดให้เราอ่ะเลือกว่าเราอ่ะจะไป mark จุดด้วยอะไรจุดขอบเขตความหมายคือสีชมพูคือความหมายเขตเพาะปลูกของเราซึ่งเราอาจจะเอารีโมทไปเดินจิ้มนอกชายทรงพุ่มก็ได้หรือกำหนดเขตตามขอบริมแปลงสมมติว่าขอบของเราเวิ้งเบ้าโค้งเราก็ตามโค้งได้เลยมันก็จะมีจุดขอบเขตจุดสิ่งกีดขวางการเพิ่มมันจะมีหนึ่ง
ทำได้
สอง สาม สี่ทีนี้เราจะจุดด้วยอะไรมันจะมีอยู่สามแบบก็คือเป้าเล็งเป้าเล็งก็คือตัวนี้ซึ่งเราสามารถกำหนดจุดณจุดตรงนี้ได้เลยอันที่สองคือตัวควบคุมรีโมทรีโมทก็คือตัวสีน้ำเงินนี้เราเดินไปไหนมันจะเดินตามไปด้วยเราก็กดไปเพิ่มส่วนอันที่สามคืออากาศยานเราบินโดรนทำแผนที่
ครับ
ซึ่งโดรนทำแผนที่นั้นเราค่อยทำมาทำอีกทีหนึ่งเพราะว่าอันนั้นมันต้องใช้ความชำนาญวันนี้เราจะใช้เป็นเป้าเล็งกับตัวรีโมททีนี้ความเสถียรหรือความแม่นยำเนี่ยมันต่างกันเป้าเล็งควบคุมด้วยรีโมทกับอากาศยานเป้าเล็งเนี่ยความแม่นยำเนี่ยน้อยเพราะว่าเราเหมือนกับ
เพราะมันตีในนี้
ตีในนี้คือกดจุดไปเลยเลยมาเนี่ยซึ่งมันจะไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ส่วนมากจะใช้เป็นตัวควบคุมกันเป้าเล็งใช้คู่กับอากาศยานเหมือนที่ผมมาบินบินรอบเลยแล้วก็จะมีเส้นสีขาวๆของตัวโดรนแล้วก็เป้าเล็งมาจุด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 ตามที่โดรนบินอันนั้นก็ถือว่าเร็วเหมือนกัน แต่นี่จะสอนทุกอย่างนะสมมุติแปลงนี้เรากำหนดด้วยเป้าเล็งจุดขอบเขตสมมติว่าแปลงนี้เป็นแปลงแปลงต้นเล็กเนาะอ่าแล้วก็กำหนดไปเลยเพิ่ม
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
อ่ามันจะเพิ่มเป็น waypoint การเพิ่ม waypoint เนี่ยให้เราอ่ะไม่ว่าจะปักหมุดหรือเดินตามรีโมทให้เราอ่ะเดินตามทวนนาฬิกาหรือตามเข็มนาฬิกาก็ได้ให้เป็นวงกลมแต่อย่าไปเดินตัดเพราะถ้าเดินตัดจากมุมนี้มานี่แล้วก็มานี่มานี่อย่างนี้กลายเป็นตัวคูณมันจะใช่
เต็มไปหมดใช่ไหม
มันจะไม่ให้ทำมันจะบอกว่าเรากำหนดจุดไม่ได้ฉะนั้นเราก็เลยต้องกำหนดจุดไปเลยอ่ากำหนดเป็นแนวยาวไปเลยก็ได้เนาะอ่าถ้าโค้งก็คือโค้งง่ายๆก่อนให้เห็นภาพก่อนจะเห็นว่าเนี่ยคือจุดขอบเขตก็คือตัวสีชมพูก็จะได้เป็นเส้นทางมาเสร็จแล้วเนี่ยเผอิญว่าในจุดตรงกลางเนี่ยเราไม่อยากให้มันพ่นหรือมีบ้านมีบ่ออะไรมาเนี่ยเรา
เพิ่ม waypoint สำเร็จ
ครับ
ก็สมมุติเข้าไปเพิ่ม
เพิ่มจุดสิ่งกีดขวางแล้ว
ตรงนี้มีความโบ
จะเห็นการเปลี่ยนแปลงว่าถ้ามันมีสิ่งกีดขวางอยู่ในนี้เขาจะตัดเส้นทางการบินไปเลยจะไม่บินผ่านแล้วก็ไม่สเปรย์
ครับ
อันที่สองจะเป็นรอบรอบทรงกลมเนี่ยพอเรากดเพิ่มไปมันจะมีจุด center กับรัศมีรัศมีคือขยายขอบเขตขยายขอบเขตความหมายคือตัวนี้เขาใช้ไปกับต้นไม้ทรงพุ่มที่มันใหญ่ๆต้นกระท้อนต้นยางนาหรือเสาสัญญาณอากาศจุดตรงกลางคือเราไปปักตรงกลางของตัวเสาสัญญาณปึ้งหรือเสาไฟฟ้าเสร็จแล้วเนี่ยรัศมีที่เราต้องการขยายออกมาเนี่ยเอาจุดที่ขยายออกมาไกลสุดเป็นหลักเหมือนต้นไม้ต้นไม้ทรงพุ่มจะไม่เท่ากันด้านข้างไม่เท่ากัน
ครับ ครับ
แต่เราจะเอาทรงพุ่มด้านข้างที่ยาวไปที่สุดเป็นรัศมียาวที่สุดก็จะได้เป็นการหลบหลีกของเส้นทางตรงนี้ไปเขาจะไม่บินผ่านใช่
ครับ ไม่บิน จะอ้อมเอา
จะอ้อมเลยกับอ่าตัวนี้จะเหมือนกันกับตัวนี้ จุดสิ่งกีดขวางแต่เขาจะบินผ่านแต่ไม่สเปรย์น้ำยาอันนี้คือฟังก์ชันของการทำงานของการกำหนดจุดของแต่ละจุดมันจะเป็นประมาณนี้แต่ทีเนี้ยการเลือกที่จะเอาอะไรไปกำหนดจุดก็คือมีสามตัวอ่าเข้าใจกันง่ายๆแบบนี้อะไรมานะครับเสร็จแล้วเนี่ยพอเราได้แล้วได้พื้นที่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วเรากดบันทึกเราจะใส่ชื่อทำที่เราอยากจะใส่ให้มันจำง่ายเสร็จแล้วพอกดบันทึกมันจะมีอยู่ตรงนี้มันจะมาอยู่ที่งานงานเนี่ยคือเป็นชื่อแปลง
ครับ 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 ครับ
บันทึกเรียบร้อยกดวิงวอนเขาจะให้เราใส่อัตราค่าน้ำอันนี้คือวิธีการตั้งค่าเซตน้ำเซตระยะห่างของแปลง
ครับ
อัตราการไหลซึ่งในนี้เราสร้างเป็น template ไปเลยก็ได้ทีนี้อัตราการไหลเนี่ยอันนี้มันจะคำนวณเป็น ratio ให้เรามากำหนดตรงนี้ก่อนระยะห่างการบินผมใส่เป็น สี่จุดห้า ไปก่อนซึ่งระยะห่างของเส้นการบินก็คือสีเหลืองนี้เราจะกำหนดเท่าไหร่ก็ได้เอาที่เราแบบอยากจะได้ว่าสมมติว่าทรงพุ่มยึดอย่างนี้ดีกว่าถ้าทรงพุ่มหนาแน่นเราอยากให้มันบินแบบมันชุ่มฉ่ำเพราะว่าโดรนมันจะเป็นสเปรย์น้ำน้อยถูกต้องไหมแต่ถ้าเราอยากให้มันฉ่ำให้มันกลับมาบินทับบ่อยๆ
หมายถึงเริ่มซ้อนๆกันอย่างนี้
บ่อยๆบ่อยๆอ่าซ้อนๆยิ่งบางคนอ่ะชอบยิ่งถี่ยิ่งดีเลยมาเนี่ยเหมือนกับเราฉีดมือแหละ
แต่ก็เปลือง
อ่าแต่ก็จะเปลืองแต่มาตรฐานก็คือผมใส่ไปที่
ครับ
สี่จุดห้า ที่แบบเห็นผลชัดเจนได้ประสิทธิภาพแล้วก็เห็นผลคุมแมลง
จากประสบการณ์ใช่ไหม
ใช่จากประสบการณ์เพราะว่าเมื่อก่อนก็คืออย่างถ้าโดรนแบบน้ำน้อยแบบพวกโดรนประกอบจะใส่อยู่ประมาณสองเมตร
อ๋อ
ให้มันทับขึ้นไปอีก
ครับ
เพราะมันสเปรย์น้ำน้อยแต่ถ้าที่สี่สิบที่ห้าสิบ สี่จุดห้าเนี่ยเหลือเฟือเลยพอทีนี้พอได้ระยะห่างแล้วเนี่ยเห็นไหมครับว่าเส้นการบินเขาจะถี่ขึ้นอ่าแล้วปรับอีกดูให้มันเห็นชัดๆความสูงเนื้อเพื่อผลถ้าเราบินด้วยการล็อกความสูงตรงเนี้ยเราใส่อะไรก็ได้ใส่เป็นแปดแล้วกัน
พอ เพราะว่าเขาจะไม่สนใจ
เพราะว่าใช่ไม่ใช่เขาจะไม่สนใจเราเขาจะสนใจที่เราปรับขึ้นปรับลง
ครับ
ความเร็วเนี่ยเราใส่ไปที่ หนึ่งจุด หนึ่งจุดสี่ อ่า หนึ่งจุดสี่ คือมาตรฐานความเร็วที่แบบบินสบายๆ น้ำเห็นไหมครับ หนึ่งจุดสี่ แต่ว่าอัตราการใช้อ่ะ สามสิบ ลิตรต่อฮา คือ สามสิบ ลิตรต่อเฮกเตอร์ว่างั้นเลยก็คือ หก ไร่มันใช้สามสิบอันซึ่งมันน้อยไป สเปรย์น้ำมันเลยอยู่ที่ หนึ่ง ลิตรเอง เพราะฉะนั้นอ่ะเราสเปรย์อยากเราอยากสเปรย์อยู่ที่เอาที่ สิบสี่ ลิตรละกัน หรือ สิบสอง ลิตร <coughs> อะไรประมาณนี้เราก็มาเพิ่มตรงนี้ไปอ่าอาจจะใส่ไปที่ สองร้อยห้าสิบ ตั้งค่าไปก่อน อันนี้เราได้ เก้า ลิตร
ต่อหกไร่
อ่า ต่อ หก ไร่
ใช่ไหมครับ
อ่า แต่เราอยากได้ สิบสี่ ใช่ไหมเราก็เพิ่มเข้าไปอีก ยังเป็น สิบสาม อยู่ อ่าใส่สี่ร้อย คือเราจะป้อนค่าตัวเลขพวกนี้เหมือนมันเป็น ratio อ่า ประมาณ สิบห้า ลิตร อ่า ตั้งอย่างนี้ไปก่อนก็ได้
ครับ
สิบห้า ลิตร ทีนี้มันจะมีเรื่องขนาดของละออง เราจิ้มไปที่ตรงนี้ มันจะมีให้เราเลือกว่าหยาบกลางละเอียด แล้วแต่เราเลย หยาบเนี่ยมันจะมองไม่เห็นเม็ด มันจะเหมือนเม็ดฝน แต่มันจะตกเป็นเป๊ะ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 เหมือนเม็ดฝนเลย ตกที่ใบ แต่ถ้าละอองละเอียดก็จะเหมือนละอองที่โปรยเหมือนหมอกอะไรมานะครับ ก็จะไปเกาะที่ใบเป็นจุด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 
ครับ
พวกนี้สำคัญคือเมื่อเราบินนะครับ จะมีลมแรงหรือไม่มีลม ขอให้ละอองมันลงต่อตรงเป้าหมาย อันนั้นคือถือว่าใช้ได้ แต่ถ้าลมแรงๆแล้วมันยังไงฉีดไม่ลงเนี่ยเราไม่ฉีดดีกว่า
ครับ
ก็เหมือนกันเราฉีดมือแหละ
อ่า นะฮะ
ฉีดไม่ถึงก็เราก็ไม่ฉีดแหละ
ไม่ฉีดดีกว่า
อ่า ไม่ฉีดดีกว่า อันนี้เลือกได้หมด หรือเราจะเลือกเป็นจิ้มมาเลยก็ได้ จิ้มไปทีละตัวก็ได้ หรือเราจะเลือกปรับละอองอย่างนี้ก็ได้ ผมใช้อยู่มัน หนึ่งร้อยสี่สิบ สำหรับแบบอ่าให้อาหารทางใบ
ครับ
จะละเอียด แต่ถ้าคุมพวกเพี้ยจักจั่นเพี้ยอะไรต่างๆเนี่ยตระกูลเพี้ยผมจะอยู่ประมาณที่สองร้อย แต่ถ้าหนอนผมจะมาหยาบเลยหรือค่ากลางกลางสามร้อยยี่สิบเลย
ครับ
เพราะว่าหนอนอ่ะมันต้องโดนตัวด้วย
มันถึงจะตาย
อ่าใช่ครับโดนตัวด้วยนะเนี่ยคือเราเลือกประมาณนี้ เอาง่ายๆว่ายาโดนตัวเราปรับหยาบ แต่ถ้ามีกลิ่นยาที่เป็นกลิ่นมีกลิ่นแล้วก็สัมผัสพวกเนี้ยเราก็ใช้เป็นละออง ทีนี้ต่อให้เราไปวาดแผนอะไรต่างๆ แล้วเรามาเลือกทุเรียนก็จะได้เป็น template ตัวนี้กลับมา มีค่าที่เราตั้งไว้แบบนี้เลย ทีนี้พอเราอยากอยากจะเปลี่ยนก็มาปรับเปลี่ยนอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อย พอเราเซตค่านี้เรากดเริ่มต้นอะไรต่างๆ ใส่น้ำก็กดบินได้เลย ทีนี้ถ้าเราอยากแก้ไขให้เรามาที่แปลงนี้แล้วกดแก้ไข แก้ไขมีแก้ไขอะไรได้บ้าง มันมีพื้นฐาน พื้นฐานเนี่ยขอบเราสามารถกำหนดขอบได้ว่าขอบจะตั้งเป็นทิศขอบเลยหรือว่าศูนย์เลยมาเนี่ยแต่ทีเนี้ยการคำนวณของโดรนก็คือว่าต่อให้เราตั้งไว้ที่ศูนย์โดรนจะบินห่างจากเส้นที่เราไปปักเข้ามา หนึ่งจุดห้า อยู่แล้ว แต่ถ้าเป็น หนึ่งจุดห้า มันจะบวกไปอีกเป็น สาม เมตร มันจะห่างมันจะเผื่อให้อยู่แล้วจะไม่บินตรงที่เราไปปักหมุดโดยเป๊ะเป๊ะเป๊ะจะไม่บิน
อืม
จะเห็นได้จากตรงนี้เห็นไหมครับ เราไปปักขอบใช่
หดเข้ามา
แต่เส้นการบินก็จะเป็นสีเหลือง มันก็จะหยับเข้ามา เอาพื้นฐานก่อน มันจะมีจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นคือความหมายเราอยากจะไปเริ่มตรงไหน เริ่มตรงไหนก่อน เราไปปักตรงนั้น เรากดการตั้งค่าจุดเริ่มต้น มันจะมีช่องสีดำๆนี้ให้เราอยากมาขึ้นตรงนี้ก่อน
ครับ
แล้วก็มาติ๊กมาทางนี้ก็ได้
ต่อให้มันให้มันบินตรงไหนก่อน
ใช่ ทีนี้ตอนนี้เส้นทางมันบินยาว อีกวันเราอยากจะเปลี่ยนบินแนวตัดแนวนี้ก็ได้ เรามา double click ที่ขอบนี้บันทึกก่อน อ่ากดไปแก้ไขแล้วตะกี้อ่าอย่างตรงนี้
อ๋อ
ก็จะเป็นแนวนี้ ถ้าบันทึกเฉยๆมันก็จะเป็นแผนที่เดิมแต่ถ้าบันทึกเป็นจะย้ายไปเหมือนเราเปลี่ยนใหม่เหมือนเราเซฟงานในคอมแหละเหมือนกัน
เป็นที่เดิม เปลี่ยนใหม่ ครับ
มาแก้ไขบินแนวนี้กด double click กำหนดจุดอยากจะไปเริ่มต้นตรงนี้ก่อน ก็ไปเริ่มต้นตรงนี้ก่อนแล้วกดบันทึก อีกอย่างหนึ่งมันมีพื้นฐานและก็มีสูง สูงมีอะไรบ้าง สูงเนี่ยก็คือมีเส้นทางเห็นไหมครับนี่เส้นทางคือเส้นทางเท่านั้น แล้วก็มีเส้นทางและขอบ ถ้าเราเลือกเส้นทางและขอบกดเข้าไปปุ๊บจะมีเส้นสีส้มๆมานี่ จะเห็นว่าถ้าเส้นทางและขอบตรงที่เป็นสีขาวตอนที่มันกลับเนี่ยมันจะไม่สเปรย์น้ำมันจะกลับเฉยๆแต่ไม่สเปรย์น้ำที่เขาเอามาเก็บขอบ เพราะว่าเขาอยากได้ฉีดพ่นหมดแล้วมาสเปรย์อีกทีนึงคืองานนาเขาจะใช้อย่างนี้
ตามขอบ อือฮึ
แต่ถ้าเป็นงานสวนเราอ่ะจะใช้วิธีแบบบินผ่านไปแล้วก็บินกลับ
ครับ
บินผ่านไปแล้วกลับเอาง่ายว่าเราตีเผื่อให้มันออกนอกทรงพุ่ม
ครับ
เพื่อให้มันสเปรย์ได้ แต่งานนามันทำแบบนั้นไม่ได้ เพราะว่าเขาบินต่ำแล้วด้านข้างเขาจะเป็นต้นไม้ใหญ่หมดเลย
อือฮึ
อ่ามันเลยต้องไปเก็บขอบอีกทีหนึ่งอะไรมานะครับหรือขอบเท่านั้นก็บินแค่ขอบ
อ๋อ ขอบเท่านั้น
คือเหมือนกับว่าเราซ้ำขอบว่างั้นเถอะ
ครับ
อ่าซ้ำขอบอีกทีหนึ่งเพื่อความมั่นใจว่ามันไม่โดนอ่ะ เราแต่อยากจะซ้ำขอบก็เอาอีกรอบนึงอะไรมานะครับ ทีนี้มุมทิศทางการบินก็คือปรับเป็นแบบเฉียงได้ เส้นตรงนี้แหละเราปรับทีละนิดได้ อ่าเห็นไหม
อ๋อ
อ่าปรับทีละนิดได้ แต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ใช้กัน จะปรับแบบแนวตรงไปเลย ทีนี้ส่วนแบ่งส่วนเส้นทางจะใช้บ่อยกัน เพราะว่าส่วนเส้นทางอยากจะซ้ำด้านนี้บ้าง อยากจะซ้ำด้านนี้บ้าง บางทีแบบโดนแมลงกินเยอะ
อ่า
อยากจะบินเฉพาะช่วงเนี้ย
ไปซ้ำ
เราก็สามารถปรับได้ อยากจะไปบินตรงไหนให้ไปกดไปถึงตรงนั้น อย่างนี้ก็ได้ หรือแบ่งเป็นครึ่งคนละห้าสิบมาบินสองลำเพื่อไม่ให้เส้นการบินอ่ะมันซับกัน
ทับกัน
เราก็ปรับเป็นคนละครึ่ง
คนหนึ่งหน้าคนหนึ่งหลังอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ก็จะปรับกันประมาณนี้ อันนี้คือโหมดการตั้งค่าเสร็จเรียบร้อย ทีนี้เราจะไปเดินวาดแปลงกัน สำหรับท่านที่สนใจโดรนเกษตรนะครับกับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับซื้อโดรนแถมแบตเตอรี่หนึ่งก้อนไม่ว่าจะเป็น ที ห้าสิบ ที ยี่สิบห้า นะครับสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลและรายละเอียดตามช่องทางที่ขึ้นไว้ด้านล่างนี้นะครับผม